สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรวาสาวสาละวันคนเก่าคนเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวแพรก็ได้มาสถานที่เก่าๆ เดิมๆ พ่อแม่พี่น้องที่เคยอยู่แต่ก่อนเนาะ คือที่ทำงานที่เก่า ที่ทำงานบ่อนเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนสิย้ายบ้านเนาะ คือบ้านเก่านะคะ ก็คือที่เคยอยู่แต่ก่อน ครั้งแรกที่แพรมาทำงานนะคะ มาเลี้ยงน้องออสการ์กับน้องอัมเมอร์นะคะ ทุกคน ก็คือแถวอะไรนะคะ ท่าอิฐนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ก็ได้กลับมาหมู่บ้านนะคะ มานิยามมาสเตอร์พีซนะคะ ทุกคน ก็พาน้องมาปั่นจักรยานแล้วก็มาอันนั้น มาปั่นจักรยานแล้วก็พากันย่างออกกำลังกายพ่อแม่พี่น้อง ก็คิดฮอดบ่อปลาในนี่พ่อแม่พี่น้อง บ่อปลาในนี่สิหลายขนาดปลานะคะ ทุกคน เดี๋ยวสิไปให้เบิ่งน้องๆ เนาะ เบิ่งพู้นเพิ่นกำลังแข่งปั่นจักรยานกันพ่อแม่พี่น้อง อ้าว ออสการ์ ทำไมออสการ์ได้จักรยานตัวเตี้ยจังเลย อ้าว มือ อ้าว แล้วสองคนนั่นล่ะ กำลังแข่งกันใช่ไหม นี่ก็คือน้องออสการ์ แล้วก็น้องอัมเมอร์ แล้วก็น้องพอด น้องพีม น้องมา โอ้โห สปีดเลย โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่ดาเอ้ย พี่ดา เราจะทันเขาไหมอะ เออ เราไม่ทันหรอก เพราะว่าเราไม่มี สะเดา เพราะว่าเราไม่มีจักรยานนะคะ เราไม่มีจักรยานเลยอะ เราก็เดินตามต้อยๆ นะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็วิ่งตามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สายเบิ่งเบื้องหลังเนาะ อะไรอะพี่ดา โอ้ย แล่นนำน้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล่นบ่ไหวดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล่นตามนำบ่ไหวดอก กะอย่าแหละ เป็นถิ่นเก่าถิ่นเดิมเพิ่นที่เพิ่นเคยมาเนาะ นี่นะคะ ก็เป็นซอยเก่าซอยเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คิดฮอดเนาะ คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ ก่อนที่นายผู้ชายเพิ่นสิเสียเนาะ คิดฮอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นะคะ เนี่ย เนี่ย พิมพ์ โอ้โห ขนาดปั่นจักรยานยังหอบเลย แล้วภาษาอะไรพี่แพรกับพี่ดา ขนาดพี่แพรกับพี่ดาไม่หอบได้ไง เพราะว่าพี่แพรกับพี่ดาไม่ได้ปั่นเลย วิ่งอะ ต้องหอบ โอ้ ลืมไปว่าจักรยานสีขาวเขาไม่ได้เอาไปเนาะ เอามือเป็นไงบ้างลูก คิดถึงที่เก่าไหม ออสการ์ล่ะ ออสการ์ไปไหนอะ เอามือรถมาลูก เบรกก่อนครับ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออสการ์เลยพิมพ์ อ๋อ นู่นออสการ์ <laughs> เออ ออสการ์นี่ก็เก่งมากเลยนะ ไถ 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 ไถไปอะ พี่น้อง อุ้ย มาให้มาโคหล่นลงเบิดละ อ๋อ ออสการ์นั่งรถจักรยานแล้วก็ไถๆ เอาเนาะ โอ้ ฮอดเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันบ่ซั้นกะคันบ่ได้ไปพุ้นตอนเนาะ แต่ว่าถามว่าไปอยู่หมู่บ้านนั้นดีบ่ ก็ดีอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็ม่วนอยู่ มันเป็นบ้านหมู่บ้านบ่ใหญ่ แต่ก็อบอุ่นดี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็ใหญ่เนาะ มีสถานที่ให้ปั่นให้ออกกำลังกายหลาย แต่ว่าคนก็หลาย คนก็มันหลายเนาะ มันก็มีความเสี่ยงหลายอยู่หั่น ยังว่าบ่ค่อยมีคน โอ้โห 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 ปล่อยมือเลยนะ เฮียพอดเนี่ย พีม พีม รถมาลูก เบาๆ หน่อยครับ พีม หมู่บ้านนี้มีแต่หมู่บ้านใหญ่ๆ แต่หลังใหญ่ๆ เลยเด้อ หมู่บ้านนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้นหลังหนึ่ง หลังคฤหาสน์ หลังเดียวเด้อนี่ คนเดียวกัน เบาๆ เบาหน่อยครับเฮีย โอ้โห โอ้โห ออสการ์ พี่แพรละภูมิใจในตัวออสการ์จังเลยลูก โอ้โห ดูสิ ไถ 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 ไถไปอะ เป็นไงคะ รู้สึกดีไหม โอ้โห ไถ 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 เอามือสกูตเตอร์นั่นแหละดีแล้วลูก นี่เห็นเนาะ อันนี้ก็คือจะมาบ้านพอดพีมนะคะ เป็นหมู่ของน้องเนาะ เป็นหมู่ของน้อง บ่แม่นหมู่ดอก พ่อแม่พี่น้อง เป็นญาติพี่น้องกัน เป็นญาตินะคะ เป็นญาติกัน ไหน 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 โอ้ย ทำไมทำ โอ้โห โอ้โห ตายแล้วน้องค่ะ ทำไมปั่นอย่างนั้นน่ะ เสวียกเสียดเสียวกันแท้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่นะคะ นี่ก็คือบ้านน้องเนาะ เนี่ยกำลังทำการก่อสร้างอยู่นะคะเนี่ย ชน ชนพี่แพรอ่ะ โอ้โห คุณจะไม่รู้ว่าจะสงสารน้องหรือสงสารจักรยานกันดีอ่ะ เออ อามือไม่ต้องออกถนนใหญ่ลูก เดี๋ยวเขาก็กลับมาครับ ออสการ์วนแถวๆ นี้แล้วลูก โอ้ นี่ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อามือวนกลับมา รถมาแล้วครับ วนกลับมาเร็ว นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันกระดิ่งเนาะ พากันมานอนนะคะ นอนที่มณียาหนึ่งคืนนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ก็หมู่บ้านที่ อันนี้ก็เป็นบ้านที่น้องนอนนะคะ แต่ว่านี่มันเป็นญาตินะคะ เป็นบ้าน เป็นญาติหลังเดียวกันนะคะ เป็นญาติกันนะคะ แต่ว่าอยู่ในรั้วเดียวกันนะคะ ทุกคนเนาะ โอ้โห พอดปล่อยมือเหรอ มือ บายบายหน่อย โบกมือบายบายหน่อยลูก ไม่มองพี่แพรเลย โอเคค่ะ นี่นะคะ บ้านหลังนี้ใหญ่มากนะคะ ที่อยู่ในรั้วเดียวกัน ทำการก่อสร้าง เอาทุกคน พี่แพรขอยืนเรียงตัวกันที่หล่อๆเลย พี่แพรขอถ่ายรูปสักหนึ่งช็อตอะ เอาให้หล่อๆเลยนะเด็กๆ มา คนไหนที่จะชูสอง ทำไมอะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ให้หล่อๆเลย โอ้ย หล่อมากเลยอะ เฮียพอด โอ้ คนนั้นก็ยิ่งหล่อ อุ้ย แต่ล้มไม่เป็นไร ลุกขึ้นลูก หล่อมาก ขนาดล้มยังเท่เลยอะ โอ้โห ขนาดล้มยังเท่เลยอะ โอ้โห โอ้โห คนนี้สไลเดอร์ลงมา อ้าว อ้าว โอ้โห ออสการ์อย่างเท่เลยอะลูก ไปสิ เล่นบอลลูนกันเร็ว เล่นบอลลูนกัน โอเค นี่แหละเล่นบอลลูนในหมู่บ้าน หน้าบ้านเรานี่แหละ ไป เออ ตรงนี้ก็ได้ ตรงไหนก็ได้ ไป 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 ไปเก็บรถเด็กๆ ไป ไปครับ ไปเก็บรถ พ่อแม่พี่น้อง แพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ สิเล่นบอลลูนกันแหละเนาะ แพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย